ตายเนี่ยหมายความว่าก็คือกลัวหลังความตายคือกลัววิญญาณ
ครับ
ครับผม
แต่เรามองว่ามันเป็นวัฏจักร
ครับ
อืม
แล้วก็เขาไม่มาทำอะไรเรา มันเป็นช่วงหนึ่งของมนุษย์ทุกคนที่ต้องเจอ
ครับ
ครับ
แล้วในอีกมุมหนึ่งเนี่ยงานที่เราทำเนี่ยเขาไม่สามารถขอเราได้
อืม
ถ้าเช่นนั้นเขาต้องรักเราสิ เมื่อถ้าเช่นนั้นเขาต้องรักเราก็ไม่กลัวค่ะ
อ๋อ ครับ
มดดำกำลังจะบอกว่าตอนนี้คุณหมอก็ทำมาเกี่ยวกับศพเนี่ยมาเยอะแล้ว
25 ปี
25 ปีจน
ค่ะ
ผ่านมือมาสักกี่ศพ
ผ่านมือไหม
ก็เป็น
เคยนับไหวไหมเนี่ย
ใช่
ไม่เคยนับแต่ก็เป็นหมื่นแล้วนะคะค่ะ
เป็นหมื่นศพ
เป็นหมื่น
เพราะว่าใช่ค่ะแต่อันนั้นคือภาพที่บอกไม่กลัวผี
ครับ
ครับ
แต่ว่าภาพของศพเนี่ย ดีซะอีกเราได้เรียนรู้ จริงๆมันก็เหมือนหมูเหมือนไก่นั่นแหละค่ะ
ไม่แต่ถามจริงๆ
<laughs> ก็เจอ
เคยเจอไหม
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยเจอไม่เคยเจอวิญญาณตามมาอะไรอย่างนี้
ไม่เคยเจอไม่เคยค่ะไม่เคย
ไม่มีเลยเหรอครับกลับบ้านแล้วแบบนอนหลับๆไปยังนึกถึงแข
ไม่มีค่ะ
เออ
นขาเมื่อวานที่ผ่าอยู่
ไม่มีค่ะเพียงแต่ว่าบางครั้งเราอยากชักอยากสื่อกับเขาได้บ้างเช่น
ครับ
อืม
การที่เราจะหาใครสักคนซึ่งมันยากมากเนี่ย มันก็ยังสื่อไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นไม่มีค่ะคือถ้าเราไม่เปิดเครื่องเขาก็ไม่มา
จริงเหรอครับ
ค่ะ
มีเคสที่แบบขอโทษนะฮะถามส่วนตัวมีเคสที่แบบอุจจาตาจนแทบแบบเอ้ยสมาธิแข็งๆอย่างคุณหญิงถึงขนาดต้องแบบ ขนลุกขนชันมีไหม
คน
ไม่มีค่ะถ้าจะมีจะไม่ใช่เรื่องความอุจจาตาแต่เป็นความเจ็บหัวใจ
ครับ
อ๋อ
ก็คือการที่สถานการณ์ชายแดนใต้ไปอยู่มาแล้ว
โอ้ยที่ไปอยู่มาหมดแล้วล่ะครับไม่
อือฮึครับ
และมันเละมันโดนระเบิดมันโดนยิงโดยเฉพาะคือคนดี
ว่าจะเป็น อืม
คนดีๆที่ถูกทำเนี่ยอันนี้เราจะเจ็บใจแต่
อันนั้นคือความรู้สึกของเราด้วย
อะไรคือ
ไม่ใช่อุจจาระ
อะไรคือสิ่ง ที่ทำให้คุณหญิงเนี่ยมีแรงที่จะทำงานตรงนี้ต่อไป
ก็ในวัยเด็กเนี่ย ความที่ถูกปลูกฝังว่าอย่าทำบาปนะ
ครับ
ครับ
อย่าผิดศีลอันนี้มันไม่ฝืนเลยนะคะ
ครับ
คือจะทำอะไรผิดเนี่ยจะกระเด้งออกเองเลยเพราะนั้นอันนี้มันเป็นแรงบันดาลใจอยู่ข้างใน
ฮะ
ครับ
และอันที่สองก็คือ อิสระทางความคิด
อืม
ครับ
อันนี้ได้มามากตั้งแต่เด็กก็อย่างที่บอกคุณพ่อให้เป็นสมาชิก magazine 2อันพร้อมกันคือกลามัวแฟชั่น กับ National Geographic
ครับ โอ้โห
อืม
บริษัทจำกัดสุวรรณภูมิคอร์ปอเรท
ไวไวสาหร่ายญี่ปุ่น อร่อยได้จริงกับเนื้อสาหร่ายแท้ในซอง รวมพลังแด่พระเจ้าอยู่หัวของเรา ร่วมบริจาคก่อน 5 ธันวาคมนี้ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินและแร่ธาตุ Banner Plus Select Tuna ในน้ำแร่ ห่วงใยใส่ใจดูแลคุณ เกลือปรุงทิพย์เกลือบริโภค เพิ่มรส เพิ่มประโยชน์ ปรุงน้ำซุปได้ใส รสชาติกลมกล่อม โครงการขับดีมีเงินคืน Easy Insure คุ้มครองง่ายๆ แต่งจ่ายสบายๆ Boeing Holiday Tour and Travel ทางเลือกใหม่ของคนเดินทาง โทร 02 260 6032 และแต่ซอยผสมงาดำแคลเซียมสูง สูงด้วยวิตามินและธาตุเหล็ก อร่อยเต็มเต็มกล่อง
อิสระทางความคิด
อืม
ครับ
อันนี้ได้มามากตั้งแต่เด็ก ก็อย่างที่บอกคุณพ่อให้เป็นสมาชิก magazine 2อันพร้อมกันคือกลามัวแฟชั่น
ครับ
กับ National Geographic
โอ้โห
อืม
แสดงว่าเราเนี่ยได้สองอย่างคือวิทยาศาสตร์และ
คุณพ่อต้องเลือก ครับ
ศิลปะ
ศิลปะ
อ่าฮะ
ดังนั้นเนี่ยสองตัวเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้เรา เลือกชีวิต
แสดงว่าคุณหญิงหมอได้มาเต็มๆนะเนี่ย
เต็มๆค่ะแล้ว
อืม
อ๋อสองแนวคู่กันมาตลอด
ก็ ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นอะไรที่ถ้าเราเลือก
ครับ
เราก็จะไม่ต้องมาเสียใจถ้าเวลาโดนใครว่า
อื
แต่การทำงานหลายครั้งของคุณหมอสร้างความทุกข์ความเสียใจอย่างมหาศาลอย่างเช่นเคสหนึ่งอย่างสึนามิปี
ม ทุก ครับ
47
อ๋อค่ะ
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับหลังจากสึนามิพัดมาตูม
ปึ๊บผ่านมาพัดสึนามิพัดมาปุ๊บเงินหายไป2 ล้านปั๊บเลยฮะ
<laughs> เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ต้องตอบว่าอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวคนเข้าใจผิดว่า2 ล้านเป็นของหมออะไรไม่ใช่
ครับ
ครับ
ฮะ
ก็คือ
หลายคนจะเข้าใจผิดอย่างเงี้ยฮะ
มาหลังจากที่ทำสึนามิยังไม่พูดว่าสึนามิเป็นยังไง
ครับ
ครับผม
มีผู้กลั่นแกล้งกล่าว
ครับ
อืม
หาก็คือว่าโกงเงินบริจาค
อืม
ครับ
ถามว่าเรารู้สึกอะไร
ฮะ
อืม
ก็ต้องตอบว่า คนเวลากล่าวหามันจะเป็นข่าวใหญ่ แต่ของจริงคืออะไรคำตอบก็คือว่า เรายืนยันผ่านทีวีว่าขอไม่รับบริจาคให้สึนามิ เ
ครับ
ครับ
พราะเราทำงานให้กับศพ แต่ถ้า
ฮะ
อืม
จะบริจาคสึนามิให้บริจาคกับหน่วยงาน
ฮะ
ครับ
แต่ใครที่ต้องการช่วยเหลือสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ สามารถติดต่อตรงไปได้เขาก็เลยให้มาทีละ500 1,000 อะไรประมาณนี้
ครับ
ครับผม
ซึ่งเงินจำนวนนี้เนี่ย ก่อนจะบริจาคเขาโทรแล้ว แต่ว่าคนเนี่ยค่ะคนที่แกล้งเนี่ยเขาก็ไป ฝันเอาเอง แล้วก็เลยคิดว่า
อืม
คิดไปครับ
เราเนี่ยมี 45 ล้าน ในความเป็นจริงเนี่ยผู้บริจาคมาทีละ500
อ๋อ
1,000เนี่ยรวมแล้วเบ็ดเสร็จเนี่ยได้800,000ยังอยู่ครบ
ครับ
ครับ
ถามความรู้สึกของหมอก็คือเราต้องการตั้งมูลนิธิ
อืม
ตั้งกองทุนสำหรับการทำงานแบบนี้ที่ต้องลุยขยะลุยอะไรต่ออะไรที่มันเสี่ยงอันตราย
ครับ
ครับผม
แต่วันหนึ่งเจออันนี้
ฮะ
มันก็โดนถามว่าเรารู้สึกอะไร ตอนแรกเสียใจค่ะ
อืม
เอ๊ะเราไปทำอะไรผิด
เพราะตอนนั้นก็ไปบู๊อยู่ที่นั่นหนักเหมือนกัน
ครับ ไม่
จะไปบอกไปบู๊เลยมันเหมือนถูกมอบหมายให้ทำงานยากโดยที่
ครับ
ครับ
ไม่มีใครดูแล
เขาบอกว่า
ฮะ
ค่ะ
จากเหตุการณ์สึนามิเนี่ยคุณหมอถูกเพ่งเล็งแล้วล่ะเรื่องการเปิดบัญชี
ค่ะ ใช่ค่ะ
เรื่องการเปิดบัญชีในการอย่างเงินที่รับบริจาค
นี่ไง
เขาบอกว่าเป็นชื่อคุณหมอไง
อ่ะ
คุณมดดำฟังเลย
อืม
เวลามันด่าเนี่ยมันไม่พูดความจริงบัญชีนี้หมอเปิดด้วยตัวเองตั้งแต่ปี
ฮะ ครับ
2546 คือปีที่ตั้งสถาบันนิติ
อ่า
อ๋อก่อนสึนามิจะมา
อ่า ก่อนสึนามิจะมา
ใช่ค่ะแล้ว
อ่าฮะ
อีกอ่า
รู้ไหมคะว่าเงินในนี้คือเงินอะไรคือเงินที่ตัวเองได้จากการผ่าศพใส่ลงไปต้องไม่รู้กี่แสนไปบรรยายแล้วได้รางวัลมาเป็นแสนเ
ครับ
ครับ
ป็นหมื่น เราก็ใส่ลงไปเพื่อให้ สถาบันได้ใช้
อืม
อ๋อครับ
แต่ปรากฏว่าพอตอนสึนามิเนี่ยมีการบริจาคเรายืนยันค่ะว่าบอกผ่านทีวีว่าไม่ได้รับ
อืม
เพื่อสึนามินะเพราะว่าถ้ามอบสึนามิไปมอบรัฐบาล
ครับ ครับ
คือคุณหญิงกำลังจะอธิบายว่าบัญชีเนี้ยไม่ได้มาเปิดตอนที่เกิดเหตุการณ์สึนามิเปิดซึ่งก่อนเกิดเหตุการณ์สึนามิซึ่งเป็นบัญชีของคุณหมอเองจากรายได้ของคุณหมอเองเนี่ยแหละ
ไม่ใช่ค่ะ เพื่อให้ใช้กับสถาบันไม่ใช่บัญชีใช้ส่วนตัวไม่ได้
นิติ
ฮะ
เบิกมาเพื่อส่วนตัวเลย
ฮะ
อ่ะ
เพื่อค่าอาหารคนที่อยู่เวรอะไรประมาณนี้เพราะนั้นพอเจอเรื่องนี้ขึ้นเนี่ยถามว่าเราเสียชื่อไหมเสีย
ครับ
ฮะ
ฮะ
เสียเครดิตหลายคนไหมเสียแต่มีคนบอกว่าคนที่เขาไม่ชอบหมอพรทิพย์ยังไงเขาก็ไม่ชอบ
ฮะ
อืม
คนที่รักหมอพรทิพย์ฟังยังไงเขาก็ไม่เชื่อ
ครับ
ครับ
แต่ว่ามันทำให้เราไม่ได้รับการแต่งตั้งมาโปรดเกล้ามาเนี่ยปีกว่า
อืม
อืม
วันนี้มันพ้นแล้วค่ะ
ครับ
กำลังจะพ้น
ทัศนคติในการทำงานเหรอฮะแบบคุณหมอเองเนี่ยเป็นคนที่อันนี้ไม่ได้หมายความว่ามาเข้าข้างแขกรับเชิญนะ
ครับ
ค่ะ
รู้สึกจากการสัมผัสเนี่ยเป็นคนตั้งใจจริง
ค่ะ
แล้วเวลาคนเราทำงานหนักๆแล้วเนี่ย
แล้วเจอแบบนี้
ผลลัพธ์มันกลับเป็นสิ่งที่ไม่คาดฝันประคองชีวิตยังไงเนี่ยเป็นผมนะผม
ค่ะ ค่ะ
อืม
เลิกทำแล้ว
ใช่มันเริ่มทำแล้ว
เราถือว่าคือมันคิดคนละอย่างมันเหมือน
ครับ
ถ้าเป็นคุณมดดำอยากจะทำธุรกิจ
อ่า
ครับ
พอล้มทีมันก็อยากก้าวใหม่
ฮะ
ครับ
ไอ้นี่ก็คือเราอยากผ่านความเราอยากประสบความสำเร็จในเชิงธรรมะ
ครับผมฮะ
ครับ
คืออยากตายแล้วไม่เกิดเพราะฉะนั้นการเจออุปสรรคต้องอยู่กับมันได้
ครับ
แล้วเราก็วิธีอยู่กับมันได้คือต้องแกะก่อนว่าเราผิดไหม
อืม
ครับ
ถ้าเมื่อเราไม่ผิดนี่คือบทเรียนที่ถ้าเราก้าวผ่านเราก็จะได้เหมือนได้ปริญญาอีกใบหนึ่ง
ครับ
อืม
ซึ่งถ้าถาม ขอบคุณ กับการกล่าวหาขอบคุณกับการแกล้งเราถึงปีกว่าๆรอวันที่เราพ้น นะคะแล้วก็รอกรรมที่จะตกถึงคนที่แกล้งเรา
ฟังแล้วเหมือนกับ
ค่ะ
ฟัง
กำลังใจของคุณหญิงค่อนข้างจะสำคัญที่สุด
สำคัญ
ใช่
ครับ
ไปปลูกไปสร้างมาจากไหนฮะ
ก็อย่างที่บอกว่าศพเนี่ยเป็นบทเรียนอันแรก
ครับ
อืม
ชีวิตของคนที่อยู่ต่อหน้าเราเนี่ย
ฮะ
มันทำให้เราคือถ้าเราอ่านเราจะเห็นแต่ถ้าเราไม่อ่านมันจะผ่าน
ครับ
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 มันบอกว่าชีวิตเราก็คือธรรมะดีๆเนี่ยแล้ว
ครับ
อืม
พอมาตอนหลังเนี่ย แก่ขึ้น
ครับ
ก็เริ่มสนุกกับการอ่านธรรมะแล้วมันก็บอกได้เลยว่ามนุษย์เกิดมาเพื่อใช้กรรมกับสร้างกรรม
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็อยู่ที่เราจะจัดการไอ้นี่คือแบบฝึกหัดให้เราผ่าน
อืม
ครับ
ไม่ได้แปลว่าเราทุกคนทำดีแล้วต้องราบรื่น ใช่ไหม
อืม
อุปสรรคมันอาจจะต้องเกิด
อุปสรรคก็มี
ใช่มันแล้วแต่คนบางคนอาจจะบอกกรรมเก่าไม่สนเลยเพราะ
ได้ ครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่า
กรรมเก่าแก้ไม่ได้ใช่ไหม
อย่างนั้นก็คือกรรมเก่าของเขาแต่กรรมก็ยังไม่หมดไม่ใช่
ค่ะ
ฮะ
คดีเดียว
ใช่
ครับ
ที่โดนวันนี้ไหนๆมาคุยกับโค้งมดดำขอแจงไปทีละ step by step หรือทีละขั้นตอนเขาบอกว่าคุณหญิงเนี่ยได้นำงบตรงไหนไม่รู้แหละ
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ
ทำเป็นชอบไปดูงานที่ต่างประเทศ
ไอ้นี่ก็คือคนเดียวกันเลย
อืม
ร้อง
สรุปแล้วเนี่ย
กระทรวงสาธารณสุขมา
ครับ
29 ครั้ง
ครับ
ครับ
แล้วก็ปั้นน้ำเป็นตัวนะคะในเรื่องนี้เอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกันค่ะมีการตรวจสอบ
ฮะ
ครับ
ครับ
ในเบื้องต้นเรียบร้อยแล้ว
ฮะ
พรทิพย์ไม่ได้เซ็นเลยถ้าจะเล่า คร่าวๆนะคะ
ครับ
ครับ
เราต้องการสร้างศูนย์พิสูจน์บุคคลสูญหาย
ครับ
ครับ
ทำให้ติดต่อได้ รับการสนับสนุนจากทางสถานทูตต่างประเทศ
ฮะ
ฮะ
เอาเงินมาได้ก้อนหนึ่งเอามาบวกกับเงินงบประมาณซึ่งเราจะต้องพาผู้บริหารให้ไปรับรู้ระบบ
อืม
ครับ
พาทีมงานไปฝึก
ครับ
ฮะ
เมื่อเราหาเงินมาได้จากซอสภายนอกแหล่งภายนอก
อืม
เราก็มอบให้กรมไปทำ
ครับ
เราไม่รู้เรื่องอีกเลย
อืม
ฮะ
คนที่เอาไปทำเจ้าหน้าที่การเงินกับเลขานุการกรมเนี่ยก็ต้องตอบว่ามือใหม่
ครับ
อืม
ก็ไปทำกับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติอยู่คนหนึ่ง3 คน
ครับ
ไม่รู้ก็ไม่เคยถามเรา
ครับ
แต่พอมาวันหนึ่งไอ้เจ้าหน้าที่คนนี้เกิดเกลียดเราขึ้นมา ก็ทำผิดทำพลาดเองแล้วก็เอาหลักฐานนี้มาป้ายใส่พรทิพย์
อ๋อ
เพราะฉะนั้นไม่เคยกลัวเลยค่ะเพียงแต่ว่าเราต้องทุกข์ใจปีครึ่ง นะเกือบ2ปี
แต่ตอนนี้เหตุการณ์นี้ก็ได้เคลียร์จบสิ้น
ได้เคลียร์ไปหมดแล้ว
กำลังจะจบ
ครับผม
ไม่
นะคะเพียง
มะนาวฟังแล้วรู้สึกว่า ท้อแทนคุณหญิงจริงๆท้อจริงๆท้อมากๆแล้วแบบว่า
นี่คือสังคมไทยที่ชอบทำลายคนดีอย่างเช่นเรารู้ว่าทำไมสึนามิเนี่ยคิดในเชิงธรรมะทำไมโดนก็ต้องตอบว่า ตอนเราทำงานเราไม่รู้ภาพเราออกทั่วประเทศและทั่วโลก
ครับ
ครับ
มันกลายเป็นเหมือน Queen of the Tsunami ก็ได้
ครับ
ใช่ไหมคะซึ่งพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยคนบางคนที่เขารู้สึกเขาก็ทำ
ครับ
เขาก็รู้สึกว่าเขาไม่ชอบทำไมเราได้คนเดียว
อืม
วิธีแก้คือ low profile ให้มากที่สุด
คราวนี้มดดำกำลังมีอีกกระแสหนึ่งซึ่งมดดำฟังแล้วต้องให้คุณหมอเนี่ยช่วยชี้แจงนะครับเขาบอกว่า
ค่ะ
คุณหมอชอบเอาเหตุการณ์ดังๆเนี่ยมาประชาสัมพันธ์ตัวเอง
ค่ะ
คุณหมอว่าไงฮะเรื่องนี้
หลังคาไฟเบอร์กลาสแครี่บอยและชุดตกแต่งยานยนต์ชั้นนำแครี่บอยคุ้มกว่าแน่นอน ดูแลคุณด้วยใจกมลประกันภัย เอเนชิโอมีจำหน่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นและโกลเด้นเพลสทุกสาขา
บอกว่า คุณหมอชอบเอาเหตุการณ์ดังๆเนี่ยมาประชาสัมพันธ์ตัวเอง
ค่ะ
คุณหมอว่าไงฮะเรื่องนี้
ก็อันนั้นก็เป็นเรื่องคนพูด
ฮะ
ถามว่า เหตุการณ์ดังๆที่ว่านั่นคืออะไรบ้างคุณห้างทองเนี่ย
ครับ
อ่าฮะ
การทำงานคดีนี้เนี่ยถามว่าเราได้อะไร
ครับ
เราตั้งใจจะไปทะเลาะเขาทำไม
อืม
ฮะ
กรณีคุณสมชายเนี่ย ใช่ไหมที่เราตั้งใจจะทำเอาคดีดังๆจะไปขุดขยะทำไมเหม็นจะตาย
ใช่
จะไปบากคือเรียกว่า อดตาหลับขับตานอน2 อาทิตย์เพียงเพื่อจะเจอแล้วพอเจอแล้วรู้สึกไหมรู้ไหมคะว่ารู้สึกอะไร
ครับ
ครับ
อยากไปอยู่วัด
จริงเหรอฮะ
อยากวางทั้งหมดเพราะเราเจอกระดูกมนุษย์แล้วค่ะ
อืม
นี่ไงคือสิ่งที่คนบอกว่าสร้างภาพ แล้ววันๆคนที่พูดเนี่ยทำอะไรเป็นประโยชน์กับประเทศไทยบ้าง เพราะฉะนั้นพอเรารู้สึกเราก็ไม่แคร์เลยค่ะ
อืม
ครับ
พูดได้พูดไป ไม่มีใครทำร้ายเราได้นอกจากตัวเราทำเอง
เราก็ยังคง
ยังคงอยู่
เป็นคนนี้ใช่ค่ะ
เดินหน้ายึดมั่นในสิ่งที่ทำ
แต่
ใช่
ไหนๆคุณหญิงมาวันนี้แล้วถ้าเราจะไม่ถามมันคงไม่ได้ที่เมื่อกี้คุณหญิงได้บอกพวกเราคือคดีของคุณห้างทองนะครับการเป็นพนักงานปฏิบัติหน้าที่หรือเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบที่มาที่ไปของเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงฮะ
ก็ในครั้งแรกที่เกิดเหตุขึ้น
ครับ
เราก็ เห็นว่าหลักฐานที่มันเห็นในที่เกิดเหตุเนี่ยมันไม่เข้ากับข้อสรุป
อืม
จากนั้นก็ใช้วิธีเจอผู้เชี่ยวชาญเมื่อไหร่ก็จะปรึกษาแบบเชิงวิชาการ
ครับ
อืมอืม
ไม่ได้มีอคติไม่รู้จักใคร จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยผ่านไปอีก3 ปีมั้งมาอยู่ที่กระทรวงยุติธรรม4 ปีค่ะก็มาเจอกับผู้เชี่ยวชาญต่างประเทศ
ครับ
เมื่อเราก็ให้ผู้เชี่ยวชาญต่างประเทศดูโดยไม่อคติเหมือนกันผู้เชี่ยวชาญต่างประเทศก็วิเคราะห์ผู้เชี่ยวชาญคราบเลือดวิเคราะห์ออกมา จากนั้นก็มีกระบวนการในการรื้อฟื้นซึ่งตำรวจกองปราบ ไม่ใช่พรทิพย์เป็นคนสรุปเราเป็นเพียงองค์ประกอบส่วนหนึ่งของหลักฐาน
จุดประกายครับ
อืม
ครับ
ซึ่งเขาก็มีหลักฐานอีก 3-4 อันเพียงแต่ว่า
ฮะ
เราเป็นคนดัง
ครับ
ฮะ
มันก็เหมือนเป้านิ่งเขาก็ตีเข้ามา
อืม
ฟ้องไปแต่ขาดจะพันล้านจะฟ้องอีกกี่ชาติหมอก็ไม่รู้จะเกิดมาใช้เท่าทันไหม และอีกที่สำคัญที่สุดคือเรารู้ว่าเราทำอะไร
ครับ
ไม่เคยหวั่นไม่เคยกลัว
เคยแอบเสียใจไหม
ถ้าจะเสียใจก็คงเป็น บางครั้งที่ มันเป็นจุดที่เจ็บอย่างเช่นตอนที่ ครั้งที่โดนถวายฎีกาแล้วทำให้ไม่ได้รับโปรดเกล้าเป็นอธิบดีเนี่ย
ครับ
ความรู้สึกของเราถามว่าเสียใจนะไม่ใช่ไม่ได้เป็นอธิบดีนะ
ครับ
อ่าฮะ
ในชีวิตหมอพรทิพย์เนี่ย นอกจากพระพุทธเจ้าแล้วก็คือในหลวง
ครับ
เพราะฉะนั้นความรู้สึกของเราเนี่ยคือการใส่ร้ายป้ายสีเราเนี่ยอาจจะทำให้ในหลวง
เขา
ทรงไม่ชอบหรือเข้าใจผิด
ครับฮะ
เออไม่อยาก
เราก็ได้เรียนรู้ว่า
ครับ
นี่คือวิธีฝึกอีกอันหนึ่งว่า
อดทน
ถ้าสักวันหนึ่งไม่มีใครเลยในโลกที่รักและเข้าใจเราแต่เรารู้ว่าเราทำดี
ครับ ฮะ
กรรมมันได้เกิดแล้วก็เลยนิ่งนั่นคือความรู้สึกเสียใจแค่ว่าแหมเราจะเหลือคนที่เรารัก
ครับ
สักสองคนคนสองคน
ให้สัก มันก็ไม่ได้วะ
ยังแทบจะไม่เหลือ
คือมัน
อะไรฮะอะไรคือสิ่งที่ยึดมั่นถึงขนาดเคยประกาศออกมาว่าชาตินี้ยังไงก็ไม่ลาออกจากราชการ
นี่ไง จะไม่ลาออกจากราชการ
ก็คือ
จะเจ็บจะป่วยก็จะทนกันต่อไป
จะอดทนอย่างเนี้ย
ธรรมะ คืออยากทำยังไงก็ได้ที่ตายระดับศูนย์
ครับ
กับอีกอันหนึ่งก็คือหมอศรัทธาต่อแผ่นดินไทย
ครับ
อือฮึ
โดยเฉพาะในหลวง
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำเนี่ยก็คือเพียงเพื่อตามเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาทขอเป็นประสงค์นิกรตัวเล็กๆคนหนึ่ง
ฮะ ฮะ
ทำงานในส่วนที่ไม่มีใครชอบแค่นั้นเองเพราะฉะนั้น
ครับ
เรายังไงเราก็ทำแต่เราต้องใช้ธรรมะเช็คนะ
ครับ
ครับ
ว่าคุณไม่ได้ผิด ในเชิงธรรม
วิธีการใช้ธรรมะกับการทำงานอันนี้มีประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมมาก
มีประโยชน์มากๆอืม
ค่ะ
มีหลักสั้นๆที่หยิบเอาไปใช้จริงๆได้ไหมฮะ
เอาศีลห้าจับ
ครับ
ศีลเนี่ยจะต่างกับกฎหมาย
ครับ
คือเป็นอมตะในทุกจังหวะเวลาชีวิต
ครับ
ครับ
ไม่โกหกคือไม่โกหก
อ่า
ไม่ผิดประพฤติผิดในกามไม่กินเหล้านี่มันเป๊ะค่ะ
ฮะไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต
ไม่โกงไม่ฆ่าสัตว์ เพราะฉะนั้นเมื่อสิ่งที่เราทำเนี่ยถ้าเราเช็คแล้วว่าไม่ผิดศีลห้า
ครับ ฮะ
เราก็ไม่สน
อืม
แต่การทำงานของคุณหญิงนะครับบ่อยๆครั้งที่เข้าไปค่อนข้างจะเสี่ยงอันตรายกับอิทธิพล
เสี่ยงอันตรายมากใช่
เคยไหมฮะถูกขู่ฆ่าหรือกลัว
ขู่ฆ่าอะไรเงี้ยฮะ
ควรที่จะไปไหนมาไหนเดินห้างปกติก็ต้องมีคนคอยดูแลเรา
อ๋อ ต้องเริ่มว่าไม่เคย ยื่นเท้าไปคือ
อืม
หรือแส่เข้าไปหาเรื่อง ไม่เคยเลย
ไม่แต่ว่า คุณหญิงอาจจะไม่ได้เข้าอ่ะแต่ว่า
ต้องคดีใหญ่ๆมาเยอะเออ
ไม่ได้กำลังเล่าคือต้องใช้ธรรมะจับ
ครับ
เมื่อเราไม่ได้แส่เข้าไปสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราเราต้องเชื่อเรื่องธรรมะจัดสรร
ครับ ครับ
เมื่อธรรมะจัดสรร
ฮะ
ธรรมะจะต้องปกป้องเรา
ครับ
ครับ
เพราะนั้นเราก็เพียงแต่รักษามาตรฐานคิดการคิดโดยเอาศีลมาจับ
อืม
ครับ
ว่าสิ่งที่เราทำมาดีนะถูกต้องเป็นความเป็นธรรม ถ้าเช่นนั้น มันก็ต้องคุ้มครองเราสิอย่างที่
อืม
ครับ
บอกเราไม่ได้แสเพราะฉะนั้นเราไม่เคยเกลียดตำรวจไม่เคยไปท้าตีท้าต่อยตำรวจ
ครับ
ฮะ
แต่อย่ามาทำร้ายเรา
เออเขาบอกอย่างนี้
อืม
ไม่กลัว
เขาบอกว่าคุณหญิงหมอเนี่ยนะครับเป็นหมอที่เก่งมาก
ไม่ใช่
แต่แต่ขาดการประสานงานและการสื่อสารที่ดีจึงมักทำให้มีปัญหากับตำรวจหรือ
แต่
DSI อยู่เสมอเรื่องนี้เป็นไงฮะ
ก็ต้องมาดูสิว่าหมอทำงานตรงไหนแล้วทำไมคนอย่างหมอถึงทำงานอยู่ในสึนามิกับอาสาสมัครเป็นหมื่นคนได้
ครับ อ่าฮะ
แต่มันก็น่าจะบรรคดีนิติวิทยาศาสตร์มันก็น่าจะโคกับตำรวจได้บ้างอ่ะเหมือนกับไม่ลงรอยกับตำรวจอ่ะ
ก็ สิ่ง ไม่ใช่ค่ะ วัฒนธรรมการทำงานกับวิธีคิดนะมันไม่เหมือนกัน
ครับ
ครับ
ถ้าคนเราตั้งป้อมมาแล้วคนมดดำก็น่าจะเจอน้องก็เคยเจอว่า
ครับ ครับ
เห็นหน้าก็ไม่ชอบแล้วเว้ย
อืม
อ่า
ใช่ไหมไม่ชอบแล้วทำไงก็ไม่ชอบไอ้เราเนี่ยเจอแบบนี้
หมายความว่าคน
อืม
มาตั้งแต่เด็กไม่งั้นไม่เลือกเป็นหมอผ่าศพหรอก
ครับ
คือมันมีสิ่งที่นำทางบอกมาว่าทำแล้วคนมันจะคอมเมนต์เพราะ
<laughs>
อืม
ว่าเป็นคนที่มีความสุขในการใช้ชีวิต
ครับ
แค่เราแต่งตัวแปลกเขาก็ว่าแล้วไอ้นี่อยากเด่น
ครับ
เขาไม่เคยให้โอกาสเพราะนั้นทำนองเดียวกันกับทางตำรวจที่ไม่เข้ากันเนี่ย
ครับ
เป็นเพราะว่าจุดคิดเนี่ยไม่เหมือน
ครับ
พรทิพย์เอาความยุติธรรม
ครับ
ฮะ
เอาความโปร่งใส
ครับ
แต่ถ้าเขาไม่ใช่เนี่ย มันก็เหมือนอย่างนี้ค่ะ คนขาวอยู่ในหมู่คนดำเยอะๆไอ้คนที่ขาวเนี่ยก็อาจจะถูกเรียกว่าแกะดำใช่ไหมคะแต่ถ้าสังคมมันขาวไปหมดแล้วมีอันนึงดำไอ้อันนั้นมันก็คือแกะดำของแท้
ครับ ครับ
อืม
ครับ
ท่านเจ้าคุณนะคะพระพรหมคุณากรท่านได้เคยสอนไว้เลยว่าต่อให้เหลือหนึ่งเดียวในโลกที่ทำดีคุณหมอก็ต้องทำดี
ครับ ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่เราเช็คแล้วหรือยังว่าเรา
ก็คือกำลังจะบอกว่าทุกอย่างมันก็อยู่ที่ตัวเราไม่ต้องไปคิดถึงอย่างอื่น
ใช่ ใช่
เรื่องราวของผู้หญิงคนนี้ผู้หญิงเก่งคนนี้ยังมีอีกมากมายจริงๆครับ
ครับ
พรุ่งนี้มาทำว่าเราจะต้องใช้เวลากับคุณหญิงหมอพรทิพย์อีกสักวันหนึ่งวันนี้เราขอขอบคุณคุณหญิงหมอมากๆครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ครับ
สำหรับวันนี้ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วกลับมาพบกับคุยแหกโค้งกับคุณหมอพรทิพย์ได้ใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ